วัยใสฉลาดรู้เน็ตตอน ผิดหรือที่แตกต่าง Nintendo Switch วันนี้ฉันเอาเครื่องเกมมาละ มาเล่นกันเถอะ
ว้าว
หรือถ้าอยากจะเล่น PS5 ก็มาที่บ้านฉันได้เลยนะ
ว้าว พูดจริงเหรอ เอ้ย อยากเล่นจัง
ขี้อวดชะมัดเลยเฮ้ย
ใช่ใช่ก็แค่ทำคลิปกากๆลง YouTube ไม่เห็นน่าอวดเลย
ว่าที่ยูทูบเบอร์100 ล้าน sub อย่างเราไม่มีเวลาให้คิดมาก ยังมีของเล่นจากลูกค้าที่รอรีวิวอีกตั้งหลายชิ้น แต่วันนี้ต้องตัดต่อคลิปลงให้ทันก่อนแล้วนะ
เป็นอะไรหรือเปล่าเคน อย่าคิดมากนะ
<laughs> ไม่เป็นไรสบายมากไปละ <laughs> insert รูปตรงนี้ fade เพลงตรงนี้ อ๋อตรงนี้ใส่กราฟิกเพิ่มหน่อย
วันต่อมา
เห็นช่วงเนี้ย ช่องรีวิวของเล่นกำลังรุ่ง ฉันก็เพิ่งลงรีวิวของเล่นไปด้วยนะ <laughs> ไหน ดูผลตอบรับหน่อยสิ อาเจ้ย ไม่เห็นมีคนดูเลยอ่ะ
ใครมันจะไปอยากดู Content คุณอาวัยกลางคนเล่นของเล่นล่ะคะ เขาก็ต้องอยากดูคนที่ตรง target เขาสิ วัยรุ่นดูวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ย
น้อย ดูถูกคุณอาอัครเดชสุดหล่อคนนี้เหรอ คอยดูนะ ฉันจะแย่งยอดวิวจากเจ้าเด็กเคนมาให้ดู
เฮ้ย เคน ไปทำอะไรมา ทำไมขอบตาดำแบบนั้นล่ะ
อย่าสนใจเลย
อยู่นี่เอง ตั้ม ให้เคนดูหรือยัง
อะไรเหรอ
อ๋อ นี่ไง ช่อง YouTube ของที่บ้านฉันเอง พ่อฉันเพิ่งเริ่มทดลองถ่ายคลิปทำอาหารลง YouTube ส่วนแม่ก็เปิดเพจสอนดนตรี ถึงกระแสตอบรับจะไม่ค่อยดี แต่ก็ดีที่ได้ลองทำ ใช่ ในยุคดิจิทัลแบบนี้ โอกาสบนโลกออนไลน์ก็เยอะไปหมด ยิ่งโควิด -19 ทำให้คนใช้ออนไลน์มากไปอีก เพื่อไม่ต้องสัมผัสกัน
ใช่เลยพิมพ์ มีทั้งสตรีมเมอร์ บล็อกเกอร์ คนเขียน Content ยูทูบเบอร์ มีมือถือเครื่องเดียวก็ทำได้แทบทุกอย่างแล้ว
ฉันก็เลยบอกตั้มให้มาขอเคล็ดลับดาวรุ่งยูทูบเบอร์อย่างนายนี่แหละ
1. ฉันเลือกจากที่ตัวเองชอบก่อน ฉันชอบของเล่นก็มาเล่าให้เพื่อนๆผ่าน YouTube พอเห็นคนตามเพิ่มขึ้นก็มีกำลังใจทำต่อเนื่อง 2. ข้อมูลต้องแน่นต้องเป๊ะ ยิ่งเรื่องที่เราสนใจแล้ว การหาข้อมูลต้องลึก ยิ่งมีเจ้าของสินค้ามาให้รีวิว เรายิ่งต้องศึกษา 3. การนำเสนอเนื้อหาที่น่าสนใจ ตามกระแสก็ได้ แต่เรื่องที่นำเสนอต้องไม่ซ้ำกับคนอื่น
ถ้างั้นมีแค่มือถือกับไมค์ดีๆสักตัวกับเนื้อหาที่น่าสนใจก็ไปต่อได้แล้วใช่ไหมเพื่อน
4. เอาลงสื่อออนไลน์ทุกช่องทางของเรา ไม่ว่า Facebook Instagram TikTok ยิ่งมีช่องทางเยอะ คนก็ยิ่งรู้จักเยอะ โดยเลือกไฮไลท์ไปลงให้เหมาะกับแต่ละช่องทาง เช่น ถ้าคลิปเรามีคลิปสนุกสนุกสั้นๆ เป็น challenge ให้คนทำตาม ก็ลง TikTok แต่ถ้าเป็นรีวิว แลกเปลี่ยนความรู้ที่จริงจังขึ้น ลง YouTube ก็จะดีกว่า แต่ที่ต้องศึกษาเพิ่มก็คือ เวลาที่กลุ่มเป้าหมายของนายจะดู เช่น เรื่องของเล่นเหมาะกับเด็ก ก็ไม่ควรลงดึกเกินไปนัก 5. เรื่องโปรโมทก็ควรมี ถ้ายังไม่มีงบก็ไปฝากเนื้อฝากตัวในช่องทางออนไลน์ที่มีคนติดตามในเรื่องคล้ายๆกัน
หรือถ้าพอมีงบก็สามารถซื้อโฆษณาได้ โดยสามารถลงได้ทั้ง YouTube Facebook หรือ Google ก็ได้นะ ใช่ไหมเคน
โอ้คลิปที่ลงตอนเช้ามืด ทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย วาดไม่ชัดก็ไปทำอย่างอื่น อย่ามาเรแววน่ารำคาญ
คุณภาพแบบนี้ใช้กล้องหรือเครื่องคิดเลขถ่ายเนี่ย
เอาเวลาของฉันคืนมาเลย เสียลูกตามาก
ไปดูห้องคุณอัครเดชรีวิวดีกว่า เป็นคุณอาแต่ยังแจ๋ว
ใช่ใช่คุณอัครเดชเจ๋งโคตรโคตร
โอ้โอ้แง ชาวเน็ตใจร้ายที่สุด
นี่หนุ่มๆ หยุดดราม่าก่อนค่ะ คอมเมนต์แย่ๆกับยอด unlike แบบนี้น่ะ ฉันคิดว่ามันแปลกๆนะ นี่ดูนี่สิ นี่เธอหยิบคอมมาจากตรงไหนเนี่ย ทั้งหมดเป็นบอทที่ถูกปั่นมาจากที่เดียวไงล่ะ
ฮะ
บอทย่อมาจากคำว่า robot เป็นโปรแกรมที่ใช้ทำงานแทนมนุษย์ เป็นภัยคุกคามที่ระบาดหนักอีกชนิด เจ้าบอทนี้จะสร้างความรำคาญใจ เช่น หลอกว่าเครื่องเราติดไวรัส ติดมัลแวร์ หลอกเอาข้อมูลสำคัญจากเรา หลอกส่งข้อมูลที่ไม่ถูกต้องมาให้เรา แต่อีกนิด ฉันก็จะสาวไปถึงต้นตอแล้วล่ะ แค่รอโปรแกรมของฉันบูตเสร็จ เราจะพบกับพิกัดของคนที่ทำในอีก 5 4 3 2 อ้าว ทำไมข้อมูลถึงถูกลบล่ะ
ยายอีกแล้วทำไมพวกมันรู้ทันฉันอีกแล้ว
แหม ก็วิธีพื้นๆนี่คะ หนูยังรู้เลย
ฉันต้องเริ่มแผนการใหม่ทันที ก่อนที่พวกมันจะเก่งกันไปมากกว่านี้
แต่ก่อนที่คุณอาจะเริ่มแผนการถัดไป หนูว่าคุณอาเคลียร์หนี้ก่อนดีไหมคะ
อะไร
ก็หนี้สินค่าจ้างทำแอปพลิเคชันในการปั่นบอทไงคะ
เฮ้ยฝากไว้ก่อนเถอะ